นานมาแล้ว เมื่อท่านพระสันตะปาปาเกรโกเรียนได้สั่งให้ราชอาณาจักรทุกราชอาณาจักรรับรับรับปฏิทินเกรโกเรียนมาเป็นปฏิทินประจำ นานมาแล้ว เมื่อท่านพระสันตะปาปาเกรโกเรียนได้สั่งให้ราชอาณาจักรทุกราชอาณาจักร รับปฏิทินเกรโกเรียนมาเป็นปฏิทินปฏิทินไอ้ยู พี่กบพี่กบพี่กบแล้วใหม่แล้วใหม่แล้วใหม่ นานมาแล้ว เมื่อท่านพระสันตะปาปาเกรโกเรียนได้สั่งให้ราชอาณาจักรทุกราชอาณาจักรใน ศาสนาคริสต์ มั้งใช่ไหมใช่ไหมดูกัน เอาใช่ใช่ใช่ นานมาแล้ว พระสันตะปาปาเกรโกเรียนได้สั่งให้ราชอาณาจักรทุกราชอาณาจักรรับปฏิทินปฏิทินปฏิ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 ทินเกรโกเรียนไว้เป็นประธานป ปฏิทินประจำชาติ ก็เลยเลื่อนวันจะ วันปีใหม่ เลื่อนวันปีใหม่จากวันเมษาเมษาใช่ไหมวันที่เมษาใช่ไหมเมษาวันวันเมษาที่หนึ่งจนถึงไปที่ไปที่ไปถึง เออไปที่วันอะไรนะ มกรามกมกมกรามกราที่หนึ่ง ก็เลยเหตุดังนี้ บางคนในฝรั่งเศสและอังกฤษเลยเรียกคนที่ยังเฉลิมฉลองวันปีใหม่ที่วันเมษาที่หนึ่งว่าไอ้โง่ หรือว่า คนตลกทำให้เกิดประเพณีเอพริลฟูลขึ้น ซึ่งเอามาแปลไทยแล้ว จึงกลายเป็นวันเมษาโกหกที่เรารู้อยู่นี่เอง ครับแค่นี้แหละ ผมไม่กรอ